สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด แอดไนก็โหได้ยังด้วยสามตัว
เฮ้ย
มันจักโมงนี่แหละเขามันสิมา
มาดิ
แล้วเบิ่งได้อะ
ไอ้นิดว่าบ่ได้ตากเทือและข้าวเหนียวเจ้าหน่อยนิด ว่าเป็นยังนอกจะตากแน่หักเลยละวะตอนเกี่ยวได้ละวะ
ได้กอแล้ว
เออ มันบ่เป็นยังดอกพึ่ง พึ่งแดดเดียวก็พอแล้ว
ปูนปูน
ปูนปูน เอามา ตากหลายเป็นมุนได้เขาก็ได้
ไปใกล้นะลูกนะไม่ไปใกล้นะครับ ไม่ไป
โอ้
นี่
ย
บริพีได้เอื่อยนะน้องได้แรงใจนะ
เออ
ไปแรงใจเขาเห็นเนี่ย เขาต่ำโลได้
ชิวๆสำเนาะ
เขาสิโจ
ที่มันท่านบอกเลยนะ
อีโบไม่ยังกูแตกอยู่
เบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องเด้อ
ปูนิด ปูนิด
น้องบ่ฮู้หยังได้
แกะเลยแล้วปูแกะแกะเลย ปูแกะแกะเลย
เออ ฮะ ฮะ
กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง กากระจ่องแลมอง ในคลองมีหอยปลาปูกับกาบกับกาบ
ทางนี้ก็พอนิด
รับเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีทุกท่านผมก็ปูข้างในต่อนะครับท่าน
เตรียม
นี่ ป
เมื่อกีู้เขาพักเองมัน
ด้านข้างนี่มื้อนี่ อาจสีแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาจสีแล้วแหละต้องแล้วแหละมื้อนี้นะ
แล้วก็อาจเพลงอาทีเลย
อ่า ส่วนขณะเดียวกันคุณพ่อก็ เล่นบันไดแล้วท่าน
หืม
เออคุณพ่อเริ่มเล่นบันไดแล้ว
ไอ้นิดกาอีกดนและพุน ปูนเครื่องกะละมัง
อืม
สองทุ่มแล้วเจ้ามื้อนี้
เก็บขอบมันบริใช้หลาย
เออ เก็บขอบ ปูบันได
คุณพ่อเริ่มเล่นบันไดแล้วทุกท่าน อืม นี่ฝีมือคุณพ่อปู เนียนกริบนะ พอจ้างอยู่ดอก แต่ว่าต้องเอาเงินก่อน ผู้ใดที่จ้างนี่ต้องเอาเงินเต็มก่อนจังไป
ระวังเด้อ ตกบันไดเด้ออ้าย อ้าย
อย่าขึ้นไปแท้
หมาเขามัดมันบ่วะมันก็หอง
อืม พ่อก็จะตัดกระเบื้องทีเดียวทีเดียว อ่าตัดทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เราเขียนไว้แล้วได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกวะ
เอาเพิ่นก็สิตัดทีเดียว แล้วเลย อืม วัดแล้วก็ตัดวัดแล้วก็ตัด
มีน้ำมูกอีกแล้วบ่ไอ้นิด
เล่นขี้มูกอีกแล้ว
อากาศเปลี่ยน
อืมใจอยู่ดอกเล่นขี้มูกจะเล่นขี้เจ้าของ
จ๊ะเอ อาตะเอ
แล้วข้าวอยู่กับโมจิข้างในบ่ลูก เออเดี๋ยวต้องไปเอา
ตะเอ
อันวุฒโตเอาหมามาจะใส่คือได้คนเลี้ยงงามแท้
เอามาแต่หน้า มันพูดอยู่ในเฮือนนะ อยู่ในเฮือน ไปหน้าไปไปไปญี่ปุ่นไปหน้าไปหน้าขึ้นมา
ขึ้นมา
เออ
มาเจ้าบ่หัน
ไม้แม่ข่อย
ฮะ
ไม้แม่
หมาแม่ มาติด
มันติดข่อยนะ
โอ้ข่อยละงง
มาแม่ควาย
หมาแม่ข่อยมันมาอยู่น้ำข่อย
โอ้ยข่อยนะ
หมาแม่ข่อยมาอยู่น้ำข่อย
หมาอีหยังคือทำไมตามันดุมากเลยอ่ะ
หมาเขาอยู่ตรงหน้านี่
แววตาไม่เป็นมิตรอ่ะ
เห็นมา
เออ
ตา
แววตาไม่เป็นมิตรหมาพ่อใหญ่นี่
ไปเลยไปเลย น่ะเห็นบอลเบื้องตามันเฮ็ดใส่เฮาน่ะ
แดง มานี่ มามา
ฟันโลดมันเสือเจ้าไปเลยหาเจ้าของเลย
เอ๊ะ
บักอันนี้
มามานี่
ไปหาพญายวุฒิเลย
อันว่าช้างนอนที่ออกแล้วเลยไฟแจ้งกว่าเก่าเนาะ เอาผ้าหมอนมาลงอีกได้เป็นหยัง
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำให้แน่ จักหน่อยได้บ่
เปลี่ยนน้ำอะไร
ร้องเพลงได้บ่ให้เปลี่ยนน้ำ
อืมห้องเพลงใส่เมียเลย เปลี่ยนน้ำก็ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำได้บ่
<laughs> พญายอันนี้
เอาเลยก็ปู
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำได้บ่
โหดหลาย
มวนได้เฮ็ดงานก่อสร้าง ได้เงินก็ได้ เฮ็ดงาน ทำมา หอดมือมันก็นับเงินแล้ว เฮ็ดงานอยู่อยุธยาก็ได้เงิน กินกับเจ็ดแปดพัน แม่น ห้าร้อยพันหนึ่ง ย่ามอันปลาย่ามปลาลงอัน
แหม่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 เฮ็ดอิหยังน่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มเขาระวังมันจะกัด
กัดอีหลีละบาด
อืม
น้องเขาอยู่
ไปปูนฮะ
โซฟางาม
อืม
หมอ
ได้โซฟาค่ะ
กันบ้าน
เป็นสกอตอินกี่เด้อไปจื้อบ่วิ มาบันเรื่องเยอะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ